การที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในทะเลทุกข์ คือ วัฏสงสาร นับภพนับชาติไม่ถ้วนนี้นะ เพราะว่ายังมีกิเลสอยู่ เมื่อยังไม่หมดสิ้นอาสวะกิเลส ก็ยังต้องทำกรรม และมีวิบากเป็นผลรองรับ มีน้อยคนนักที่จะรู้แจ้งเรื่องกิเลสกรรมวิบาก และมุ่งแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เพื่อแหวกกรงล้อมแห่งวัฏทุกข์ ออกไปสู่เอกันตบรมสุข ซึ่งวิธีการ ที่จะทำให้เข้าถึงบรมสุขที่แท้จริงคือ ต้องเจริญสมาธิภาวนา ทำใจหยุดใจนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หากใครประพฤติปฏิบัติได้เช่นนี้นะ แม้สังสารวัฏ จะหาเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลายไม่ได้ แต่เราก็จะพบทางรอด ปลอดภัยจากสังสารวัฏ หนทางแห่งพระนิพพานก็ใกล้เข้ามาทุกขณะ เพราะว่า เราได้น้อมนำใจมาตั้งไว้ ตรงจุดแห่งความสำเร็จสมปรารถนา คือไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นประจำทุกๆวัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในมหาสาโรปมสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรบางคนในโลกนี้ มีศรัทธา ออกบวชเป็นบรรพชิต ด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรา มรณะ โสกปริเทวะทุกข์โทมนัส อุปายาสท่วมทับแล้ว ถูกความทุกข์ท่วมทับแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้า จะไหนหนอการกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ จะพึงปรากฏ เขาบวชอย่างนั้นแล้ว ยังลาภสักการะ และความสรรเสริญให้บังเกิดขึ้น เขามีความยินดี มีความดำริเต็มเปี่ยมด้วยลาภสักการะ และความสรรเสริญนั้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เขาย่อมยกตนข่มผู้อื่นว่า เราเป็นผู้มีลาภสักการะ และความสรรเสริญ ส่วนภิกษุอื่นนอกนี้ไม่มี มีสักน้อย เขาย่อมหลงมัวเมาถึงความประมาท เพราะลาภสักการะ และความสรรเสริญนั้น เมื่อเป็นผู้ประมาทแล้วย่อมอยู่เป็นทุกข์ เป้าหมายของการบวช ไม่ใช่อยู่ที่การได้ลาภสักการะ แต่อยู่ที่การเอาชนะกิเลสในตัว ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลาภสักการะเป็นสิ่งที่เกิดจากแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่มีจิตเลื่อมใส ในพระผู้ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ สาธุชนอยากทำบุญกับเนื้อนาบุญ มีอะไรดีๆก็อยากนำมาถวาย เพราะรู้ว่าพระสงฆ์ เป็นประมุขของทายกผู้หวังบุญ ส่วนการรู้ประมาณในการรับและการบริโภค ก็เป็นเรื่องของพระ ที่จะต้องศึกษาและปฏิบัติให้เหมาะสม จะได้ไม่หลงติดในลาภสักการะเหล่านั้น แล้วมุ่งไปสู่แก่นแท้ ของการประพฤติพรหมจรรย์ คือการทำพระนิพพานให้แจ้งต่อไป วันนี้ หลวงพ่อจะนำเรื่องภิกษุสองสหาย มาเล่าให้ฟังกันต่อนะจ๊ะ ความเดิมจากครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงการสร้างสุวรรณเจดีย์ เพื่อประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุ ของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธศาสนิกชนในยุคนั้น ได้แสดงพลังศรัทธา ต่อพระรัตนตรัยกันอย่างไรบ้าง เมื่อพุทธปรินิพพานผ่านไปไม่นาน มีสหายสองคน ชักชวนกันออกบวช ท่านทั้งสองก็ได้ตั้งใจศึกษา พระธรรมวินัยจนแตกฉาน ทำให้มีลาภสักการะ และบริวารเกิดขึ้นมากมาย ภายหลังก็ได้รับ แต่งตั้งให้เป็นพระวินัยธรทั้งสองรูป คอยตัดสินวินัย ให้กับภิกษุสงฆ์ในสังฆมณฑล สมัยนั้น ที่วัดใกล้เคียงกัน มีภิกษุว่ายากอยู่รูปหนึ่ง มีนิสัยก้าวร้าว ชอบตำหนิ และจับผิดภิกษุรูปอื่นเป็นประจำ เมื่อถูกพระธรรมวาทีตักเตือนว่า ท่านบวชเป็นพระแล้ว ควรจะสำรวมกายวาจาใจ และปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ที่พระบรมศาสดาทรงบัญญัติเอาไว้ ภิกษุผู้ว่ายาก มีทิฏฐิมานะนี้ ก็ไม่เชื่อฟัง ได้แต่ดื้อแพ่งว่า ตัวเองปฏิบัติตามธรรมวินัยดีอยู่แล้ว เมื่อห้ามไม่ฟัง พระธรรมวาทีจึงพูดขึ้นว่า ถ้าหากไม่เชื่อฟัง จะพาไปหาพระวินัยธร ให้พระวินัยธรช่วยตัดสิน การกระทำของท่านว่า ถูกหรือผิด เหมาะแก่สมณะสารูปหรือไม่ เนื่องจากภิกษุผู้ว่ายากรูปนี้ รู้ว่าตัวเองมีความผิดหลายอย่าง จึงคิดว่า ถ้าหากเราถูกพระวินัยธรตัดสินอธิกรณ์ เพราะการที่เราไปเที่ยวด่าว่าภิกษุผู้มีศีล เราอาจจะได้รับโทษ ถึงขั้นในลาสิกขาก็เป็นได้ ด้วยความกลัวจะถูกตัดสินในลาสิกขา จึงแอบไปหาพระวินัยธรทั้งสองรูป พร้อมกับนำไทยธรรมและสักการะต่างๆติดไม้ติดมือไปถวายด้วย และพูดจาด้วยความเคารพนอบน้อม เมื่อไปหาบ่อยๆ ก็เกิดความคุ้นเคย สนิทสนมกัน จากนั้นก็แซงพูดจาน่าสงสารว่า กระผมได้ทะเลาะกับพระธรรมวาที เพราะความไม่เข้าใจกันบางอย่าง หากพระธรรมวาที มาขอช่วยตัดสินความผิดของข้าพเจ้า ก็โปรดเมตตา สงสารข้าพเจ้าได้เถิด ถ้าไม่ได้ท่านทั้งสองรูปแล้ว ข้าพเจ้าก็คงจะไม่มีที่พึ่งอีกต่อไป จากนั้นก็กราบลา กลับวัดของตนเองตามเดิม เมื่อกลับไปถึงวัด แทนที่จะปรับปรุงตัว กลับพูดค่อนขอด และท้าทายพระธรรมวาทีว่า ถ้าคิดว่าข้าพเจ้าทำผิดพระวินัย ก็ไปถามพระวินัยธรได้เลย พระธรรมวาทีจึงเดินทาง ไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่าง ให้พระวินัยธรฟัง พระวินัยธรฟังแล้วก็ไม่ยอมตัดสินคดี แต่จะบอกให้ไปปรับความเข้าใจกันเอาเอง ทั้งๆที่รู้ว่า ภิกษุผู้ว่ายากรูปนั้นทำผิด เมื่อพระธรรมวาที เข้าไปหาลูกศิษย์ของพระวินัยธร พวกลูกศิษย์ก็พูดเฉยๆไปว่า ก็เมื่อพระอาจารย์ผู้ทรงวินัยตัดสินอย่างไร พวกเราก็คงต้องว่าตามนั่นแหละ ครั้นไม่ได้รับการตัดสินคดีความก็กลับวัด เมื่อไปถึงก็ถูกภิกษุผู้ว่ายาก พูดจาลบหลู่ดูหมิ่นหนักขึ้นไปอีก ถึงขนาดขับไล่ท่านออกจากวัด พระธรรมวาที เห็นว่าตัวเองไม่มีที่พึ่ง จึงชักชวนบริวารจำนวนมาก เดินทางไปหา พระวินัยธรทั้งสองรูปอีกครั้งหนึ่ง ได้พูดตำหนิว่า พวกท่าน เป็นผู้เห็นแก่ลาภสักการะ เห็นแก่บุคคล แต่ไม่เห็นแก่พระศาสนาเสียเลย ท่านทั้งสอง ไม่ควรเป็นผู้วินิจฉัยพระวินัย เพราะเป็นผู้เห็นแก่ลาภสักการะ เมื่อตำหนิพระวินัยธรทั้งสองแล้ว ท่านเกิดความสลดสังเวชใจมาก ที่สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ทำให้พระศาสนาเสื่อมลง จากนั้นพระธรรมวาที ก็พาลูกศิษย์ เดินทางเข้าป่าไป เพื่อบำเพ็ญสมณธรรมจนตลอดชีวิต ทีนี้พระวินัยธรทั้งสองรูป มาถูกพระธรรมวาทีประณาม ท่ามกลางสงฆ์เช่นนั้น ก็เกิดความสลดสังเวชใจ นึกรังเกียจตัวเองว่า พวกเรา รักษาบุคคล โดยไม่เห็นแก่พระศาสนา ตามที่พระธรรมวาทีกล่าวจริงๆ เพราะลาภสักการะแท้ๆเลยทำให้เราเนี่ยลำเอียง ไม่นึกเลยว่า เหตุการณ์จะบานปลายลุกลามใหญ่โตมาอย่างนี้ ชื่อเสียงที่เคยมีมา ก็กลายเป็นชื่อเสียไปเสียแล้ว ทำให้ไม่เป็นที่ยอมรับของภิกษุสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลอีกต่อไป เมื่อคิดถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นบ่อยเข้าใจก็เศร้าหมอง ครั้นทำกาละแล้ว สมณธรรมที่บำเพ็ญมาตลอด 20,000 ปี ไม่อาจนำท่านให้ไปเกิดในสวรรค์ได้ เพราะวินัยธรรูปหนึ่ง ไปเกิดเป็นยักษ์ ในเหมวัตบรรพต ในหิมวันตประเทศ ชื่อว่าเหมวัตะ พระวินัยธรอีกรูปหนึ่งไปเกิดเป็นยักษ์ ในสาตบรรพต มัชฌิมประเทศ ชื่อว่าสาตาคีระ ฝ่ายภิกษุบริวารก็เกิดเป็นยักษ์ ผู้เป็นบริวารของยักษ์ทั้งสองนั้นเหมือนกัน แต่แม้จะไปเกิดเป็นยักษ์ ก็เป็นยักษ์ชั้นสูงนะจ๊ะ เหมวัตยักษ์ และสาตาคิรยักษ์ ได้เป็นเจ้าแห่งยักษ์ที่มีอานุภาพมาก ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในเสนาบดียักษ์ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด28ตน ตามธรรมดาของเสนาบดียักษ์ จะมาประชุมกันเดือนละ8ครั้ง เพื่อวินิจฉัยธรรม โดยมีท้าวเวสสวรรณเป็นประธาน เมื่อสาตาคิรยักษ์และเหมวัตยักษ์ มาพบกันในที่ประชุมก็จำกันได้ ต่างก็ปรับทุกข์ต่อกันว่า เพื่อรัก พวกเราชิบหายเสียแล้ว อาศัยสหายชั่วคนเดียว และเพราะมัวเมาเห็นแก่ลาภสักการะแท้ๆจึงทำให้ต้องมาเกิดในกำเนิดยักษ์ ช่างน่าละอายเหลือเกิน แต่ทายกผู้ถวายปัจจัยสี่ กลับได้ไปเกิดในสวรรค์กันหมด นี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะจ๊ะ การกระทำที่ผิดพลาด เพียงหนเดียว แต่มีผลอันยิ่งใหญ่ไพศาล ที่จะส่งผลเป็นวิบากข้ามชาติ ซึ่งมันไม่คุ้มกันเลย กับการประพฤติพรหมจรรย์มานาน ถึง 20,000 ปี อย่างไรก็ตาม การกระทำที่ผิดพลาด สามารถแก้ไขได้ ขอเพียงมีความตั้งใจและมุ่งมั่น ที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้น ยักษ์ อดีตพระสองตนนี้ จะแก้ไขวิถีชีวิต ในสังสารวัฏของตนอย่างไร ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์